ตอนแรกคิดว่าอยู่ร้านขายดอกไม้ เมื่อก่อนเมื่อก่อนเคยเป็นคนขายดอกไม้อยู่ หน้าอาจจะไม่ให้นะครับ แต่ก็ส่งดอกไม้ให้สาวเยอะเหมือนกัน เออ มีหลอดก็ไม่บอก ความผิดของหลอดนะเนี่ย ฟังเพลงดีกว่านะ พูดมากพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> มาครับพี่ เนี่ยชอบเพลงนี้ป่ะร้องได้ไหม เก็บใจ อีกปีสองปีพี่ก็รวย ทำงานหาเงินไม่ก็หวยถ้ามันไม่สวยจริงๆใจเอาไว้รอดีๆน้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนเพลินก็คงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอน ต้องแพ้เริ่มทนไม่ไหวไว้ใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม เรารักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ มาเก็บก้อนเกลือก่อนไหม คือวางแผนกันจะเอาอะไรเคยว่ากันอีกที ตอนนี้ไม่มี มีเปล่ามีเปล่า ขนาดเสื้อยังต้องผ่อน บางคืนต้องนอนบนฟุตบาท ที่อยากให้เธอเพียงเท่านั้นสักวันต้องรวยจริงๆเก็บใจเอาไว้รอพี่ก่อน จะให้น้องนอนนับเงิน จะทำให้เธอรวยจนเพลินมันคงไม่เกินกำลัง แต่ว่าตอนนี้รวยแค่เริ่มทนไม่ไหวไว้ใจไว้ใจพี่ก่อนได้ไหม เรารักกันต่อไป รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอทั้งปี ตอนนี้ไม่พอใช้ ไม่กันก็เกลือก่อนไหม คือวางแผนกันจะเอาอะไรค่อยว่ากันอีกที ตอนนี้รวยมากเลยเยี่ยม อยากลงไปหามากอ่ะ แต่กลัวขึ้นไม่ได้ ยกมือหน่อยนะ ยกมือหน่อยใครยกมือขอให้รวยๆมา โอ้โหอย่ามัวแต่ถ่ายรูปนะครับช่วยกันร้องด้วยนะ มา ร้องนะรอพี่ก่อนได้ไหม ฝั่งนี้ เอาไปผ่อน เองก่อนที่ไม่พอใช้ ต้องกัดก้อนเกลือก่อนไหม ค่อยวางแผนกันจะเอาอะไรจะว่ากันอีกที รอพี่ก่อนได้ไหม จะรีบหาเงินให้ใช้ เอาไปผ่อนรถตู้เย็นรถไฟเครื่องบินให้เธอสักที ตอนนี้ไม่มีทาง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวนะ รู้สึกว่าไม่ค่อยชิน เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าน้องกรี๊ดระวังกล้องมันเบี้ยวนะเดี๋ยวพี่ไม่หล่อนะครับ